ความดับทุกข์นั้นมีอยู่คือนิพพานเหตุให้ถึง ก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการ อย่างนี้ความสงบอย่างแท้จริงก็มีอยู่คือนิพพาน ทางที่ทำให้ถึงความสงบ ก็คืออริยมรรคมีองค์8ทางที่ทำให้ถึง ก็จะอุปมาง่ายๆก็เมื่อกี้เขาพูดไปคือ นิพพานนี้เหมือนกับเมืองเชียงใหม่ ทีนี้อริยมรรคก็เหมือนทางไปเมืองเชียงใหม่ ทางนี้ไม่ได้ทำให้เกิดเมืองเชียงใหม่แต่เป็นทางทำให้ถึง เราแค่เดินทางไป ถ้าเดินถึงมันก็ถึงเดินไม่ถึงมันก็ไม่ถึง ไม่ใช่ให้ไปสร้างความสุขสร้างความสงบสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมา ให้เพียงแต่เดิน ถ้าจะบอกว่าสร้างก็สร้างทางนั่นแหละ ไม่ต้องไปสร้าง ความสงบ ไม่ต้องไปสร้างความสุขไม่ต้องไปสร้างเมืองเชียงใหม่ ไม่ต้องไปสร้างนิพพาน ถ้าจะสร้างก็สร้างทางนั่นแหละ ถ้าทางมันถึง มันก็ถึงถ้าไม่ถึงมันก็ไม่ถึง เมื่อไหร่มันจะเดินถึงก็เมื่อมันเดินถึง ถ้าไม่เดินอยากจะถึงมันก็ไม่ถึง นะก็มีเท่านั้น นี่ ท่านจึงกล่าวในแง่มุมของอริยสัจบอกว่า ทุกข์คือรูปนามขันธ์ห้าอุปทานขันธ์ทั้งห้านี้ให้กำหนดรู้ ทุกขสมุทัยคือความรัก ตัณหาความอยากนี้ให้ละ ทุกขนิโรธะความดับทุกข์คือนิพพานให้กระทำให้แจ้ง ให้เข้าถึง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาคืออริยมรรคมีองค์8ประการ ควรทำให้มีขึ้นทำให้เกิดขึ้นควรสร้างขึ้น ไม่ใช่ไปสร้างเหตุเกิดทุกข์แต่ให้สร้างทางที่ทำให้ถึง ความดับทุกข์ ทางนี้ไม่ใช่ทำให้เกิดนิพพาน แต่เป็นทางทำให้ถึงนิพพาน ทางนี้เดินไปแล้วไม่ใช่ไปสร้างความสุข แต่ว่าเป็นทางทำให้เข้าถึงความสุข ทางนี้เดินไปแล้วไม่ใช่ไปสร้างความสงบไม่ใช่ทำแล้วมันสงบ แต่เป็นทางที่ทำให้เข้าถึงความสงบที่มีอยู่แล้ว นะอย่างนี้ อันนี้ก็ เป็นหลักของธรรมะเป็นหลักของธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ สอนให้เรารู้จัก อะไรเป็นอะไรอย่างถูกต้องทีนี้พวกเราเป็นลูกศิษย์นี่ยัง รู้ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ บางคนไม่ใช่ไม่ค่อยถูกไม่ถูกเอาซะเลย ผิดไปไกลเลยก็มี เอาทุกข์เป็นสุขไปเลยก็มีนะ เอารูปนามขันธ์ห้าเนี่ยกลายเป็นเราเป็นของเราเป็นของดีของวิเศษไปเลย ของดีของวิเศษก็มีเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่ของเราหรอกคือนิพพาน แต่พวกเรานี้เอารูปนามเอาตัวตนนี่เป็นของดีไปซะแล้ว แค่ส่องกระจกหน้าตาก็กลายเป็นของดีดูดีไปซะแล้วอย่างนี้ มันก็เอาของที่ไม่ดีกลายเป็นดีไปซะก่อน นี่มันก็เพี้ยนไป เอาทุกข์เป็นสุขไปอย่างนี้นะ เอาความสบายอกสบายใจเป็นสุขอย่างนี้มันก็ผิดไป เพราะความสบายอกสบายใจนี่มันทุกข์ ทำไมมันทุกข์ก็มันเกิดขึ้นแต่เดิมไม่มีแล้วมันก็มีแล้วมันก็หายไป เอาความสงบเอาอะไรต่างๆเป็น นิพพานไปอะไรไปมันก็ผิด นะ ความสงบที่เกิดขึ้นเป็นครั้งๆเนี่ย อะไรที่เกิดได้มันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ เพราะมันอยู่ไม่นาน มันไม่เที่ยง นะ แต่ความรักเนี่ยความรักตัวกลัวตาย ความรักตัวเอง อันนี้ มันก็ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์รักตัวเองไม่ใช่ดี แต่ไม่ดีเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เลย นะ ต้อง ทำความเข้าใจเพื่อจะละมันให้ได้ นะเพราะแท้ที่จริงนี่มันมีแต่ทุกข์ไม่มีตัวเองมีแต่รูปนามขันธ์ห้า ตัวเราของเราตัวเขาของเขาตัวใครของใคร พวกนี้เป็นคำสมมุติแน่นอนเราต้องรู้จักสมมุติแล้วก็ปฏิบัติให้มันถูก แต่ถ้าพูดถึงธรรมะกันแล้วพูดถึงขั้นสูงแล้ว ก็จะต้องรู้จักว่าตัวเองนี่มันไม่มีของตัวเองนี่มันก็ไม่มี แต่ความรักตัวเองยึดของตัวเองนี่มันมี เหมือนกับเงานี่มันไม่มีแต่รักเงานั้นมันมีความรัก ความรักมันมีจริงและเป็นสัจจะข้อหนึ่ง สามีของเรานี่มันไม่มีจริงนะ มันไม่มีจริง แต่จะมีก็มีเมื่อมันเกิดมันมีขึ้นแต่สักหน่อยมันก็ไม่มีมันก็หายไป ขนาดตัวเราเนี่ยก็ยังเป็นอย่างนี้เลย อะไรที่เกี่ยวเนื่องมันก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ลูกเราก็เหมือนกัน อุตส่าห์อยู่ในท้องเราตั้ง9 เดือน10 เดือน ก็ยังไม่เป็นของเราเลย เป็นรูปนามขันธ์ห้า ที่มาตามกรรม ไม่เป็นของเรา นะ อย่างนี้ ไม่เป็น เราก็ต้องรู้จัก รูปนามขันธ์ห้าเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา แต่ความรักตัวเราเนี่ยมีจริงนะตัวนี้ ไอ้ตัวเรานี่ไม่จริงอ่ะเป็นสมมุติอยู่ เป็นสมมุติเอาไว้ใช้สื่อสารเอาพอรู้เรื่องกัน แต่ความรักตัวเองเนี่ยรักตัวเองนี่มีจริงและเป็นสัจธรรมข้อหนึ่งเลยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่ใช่เกิดตัวเราเลยนะเกิดทุกข์อันใหม่ขึ้นมา ของเราเนี่ย สามีของเราลูกของเราสมบัติของเราเนี่ย ไอ้สมบัติของเราลูกของเราสามีของเราเนี่ยมันไม่มีหรอก มันสมมุติกันสมมุติแน่นอนสมมุติมันก็ เอาไว้ใช้นั่นแหละ แต่ความยึดว่าสามีของเราเนี่ยมีจริง สามีของเรานั้นไม่จริง ส่วนยึดว่าความยึดเนี่ยมีจริง และความยึดนี้เป็นสัจจะด้วย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ไม่ใช่เหตุให้เกิดสามี ไม่ใช่ว่ายึดว่าเป็นสามีเราแล้วจะเป็นสามีเรา ยึดมันก็ไม่เป็น แต่ความยึดนั้นมีจริงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เกิดรูปนามอันใหม่ได้ทุกข์อันใหม่มาอีก ทุกข์โสกะปริเทวะมาอีกอะไรอีก ซึ่งถ้าไม่ยึดเนี่ยความทุกข์เหล่านี้มันก็ไม่เกิดเพราะความทุกข์นี่มันไม่ได้มีอยู่ก่อน มันมีเมื่อมันเกิดขึ้นเท่านั้นแหละและมันไม่ได้เกิดลอยๆไม่ใช่จะมีเทวดามาทำให้ ไม่ใช่จะมีพระพรหมหรือใครหน้าไหน มาทำเรา มีกิเลสนั่นแหละ ตัณหาอุปาทานนั่นแหละมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างนี้นะครับ อันนี้ นี่ฝ่ายทุกข์ ทุกข์ท่านจึงให้กำหนดรู้และเหตุให้เกิดทุกข์ควรละ ควรละนะ อย่างนี้นี่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายทุกข์ อีกฝ่ายหนึ่งก็ฝ่ายดับทุกข์คือนิพพาน ควรเข้าถึงควรเดินไปให้ถึง ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราก็มีหน้าที่ต้องฝึกตัวเองเพื่อ รู้จักทุกข์ตามความเป็นจริงแล้วก็ละกิเลสตัณหาของตนเอง ละความไม่รู้ของตัวเองนี่ฝากหนึ่ง แล้วก็มีหน้าที่ที่จะต้องฝึก อริยมรรคมีองค์8ก็คือทำทางให้มัน ไปถึงนิพพาน อย่างนี้ อันนี้ก็ ถ้าเข้าใจหลักธรรมอย่างนี้แล้วก็ จะได้กรอบหลักในการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนรายละเอียดเราก็ศึกษาต่อไป นะศึกษา แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่า นี้เรามาปฏิบัติเพื่อกำหนดรู้ทุกข์เพื่อละเหตุเกิดทุกข์ไม่ใช่มาทำให้มันทุกข์เพิ่ม ไม่ใช่มาทำให้มันเกิด ไม่ใช่มาทำให้เป็นนั่นเป็นนี่เพราะเกิดแล้วมันทุกข์เป็นนั่นเป็นนี่มันก็ทุกข์ ทำให้มันไม่เกิด ไม่เกิดทุกข์นั่นแหละทำให้มันไม่เกิดให้มันดับให้มันสนิท ถ้าจะพูด สูงๆหน่อยก็ว่าทำให้มันถึงนิพพานนั่นแหละ ทำให้มันนิพพานนั่นแหละ ทีนี้ จะทำให้มันถึงเนี่ยนิพพานเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วดำรงคงที่อยู่แล้ว เราก็ต้องมาทำทางเดินทาง เดินทางไปนิพพาน อย่างนี้นะ วันนี้มาพูดก็จะเน้นข้อที่สี่ เน้นข้อที่สี่ หลังจากที่ได้ กล่าวคร่าวๆถึงหลักธรรมต่างๆแล้วก็จะได้พูดเน้นข้อที่สี่เป็นข้อปฏิบัติ ที่ทำให้ถึงนิพพาน เป็นข้อปฏิบัติ เป็นทางเดิน เป็นทางเดิน ซึ่ง ตามหลักธรรมก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการ ท่านทั้งหลายก็คงจะเคยได้ยินบ่อยๆสำหรับท่านที่ สนใจธรรมะเนี่ยก็คงจะเข้าใจว่า อริยมรรคมีองค์8เป็นทางให้ถึงนิพพาน เป็นประตู สู่นิพพาน นะ หน้าที่ของเราก็คือต้องสร้างหนทางต้องทำหนทางให้มันมีขึ้น ไม่ใช่ไปสร้างเหตุเกิดทุกข์ แต่สร้างเหตุให้ถึงนิพพาน นะ ทั้งสองข้างในทั้งทุกข์และดับทุกข์นี่มันก็มีผลมีเหตุเหมือนกัน ทุกข์นั้นเป็นผล เป็นผลที่เกิดจากเหตุ ทุกขสมุทัยนั้นเป็นเหตุเป็นเหตุให้เกิดผลเหตุให้เกิดผล ผลคือทุกข์ เป็นสิ่งที่เกิดเพราะเหตุฉะนั้นอะไรที่เกิดมาจากเหตุอันนั้นเป็นทุกข์หมด ไม่ว่าจะเป็นความสุขถ้าเป็นความสุขที่เกิดจากเหตุจากปัจจัยเช่น ได้รับของดีๆก็เป็นสุขนั่งสมาธิสงบก็เป็นสุขอันนี้มันเป็นผลที่เกิดจากเหตุ ผลที่เกิดจากเหตุนี้เป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ ฟังเสียงเพราะๆเขาชมก็เป็นสุข อันนี้มันเกิดจากเหตุ สิ่งที่เกิดจากเหตุเป็นทุกข์ นะ และเหตุที่ทำให้เกิดผลเหตุที่ทำให้เกิดอันนี้เป็นทุกขสมุทัย เหตุที่ทำให้เกิด เหตุให้เกิด พวกเราคงชอบเหตุให้เกิด จึงเกิดกันเรื่อยๆแล้วก็ตายอยู่เรื่อยๆแล้วก็เกิดใหม่วนอยู่อย่างเงี้ยเพราะไปทำแต่เหตุที่ทำให้เกิด ขนาดทำบุญก็ยังอยากเกิดอีก เป็นเหตุให้เกิด ให้ได้เงินได้ทองได้โน่นได้นี่จนกระทั่งให้เกิดเป็นเทวดาอะไรก็ไม่รู้ มีแต่เรื่องเหตุให้เกิด เหตุให้ได้เหตุให้มี เหตุให้เป็นนั่นเป็นนี่ มีนั่นมีนี่เป็นนั่นเป็นนี่มันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ อะไรที่เกิดมาจากเหตุนะตัวนั้นเป็นทุกข์ เป็นผล เหตุที่ทำให้เกิดเป็นทุกขสมุทัย อันนี้เป็นผลเป็นเหตุชุดที่หนึ่ง ต่อไปอีกชุดหนึ่ง เป็นผลเป็นเหตุเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน นิโรธะทุกขนิโรธะนิพพานนี้เป็นผลแต่เป็นผลที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่ผลที่เกิดจากเหตุเป็นผลที่มีอยู่แล้ว เหมือนกับเมืองเชียงใหม่ที่มีอยู่แล้วสวนมะม่วงที่มีอยู่แล้วพระพุทธเจ้าปลูกไว้ให้บอกไว้ให้ ว่าสวนตรงนั้นมันมีอยู่แล้ว